โอ้ย ยายแม่ เจ้าเฮ็ดอีหยัง
โอ้ย เห็นว่าพ่อใหญ่ฮีโน่บอกว่า มาเป็นครีเอเตอร์นี่ให้ข้อยฝึกฝนว่าซั่น
เอา
ให้ข้อยขยันฝึกฝน ข้อยก็เลยมาฝึกมาฝนอยู่เนี่ย
ฝนมีดนี่นะ
เออ เพิ่นว่าซั่นเด้ ฝึกฝนนังวะ
ฝึกฝน
เออ พ่อใหญ่บอกว่าข้อยต้องฝึกฝนให้ดี ข้อยก็เลยมาฝนดีๆ อยู่เนี่ย ฝึกอยู่ดีๆ เนี่ย
ฝึกฝน ฝนมีดนี่นะ
เออ
โอ้ย พ่อบ่เป็นจักเทื่อละแม่
ว้า ลงภาพนิ่งก่อนนะ บาดนี้
โอ้ย เฮ็ดจังนี่
ว่าสิลงภาพนิ่งซะดอก มาแต่ไส
มาส่งสการพ่อใหญ่ศรี
เอา ส่งสการพ่อใหญ่ศรีว่าติ
เออ
ว่ามาสร้างว่าแท้น้อ อันเสียงผู้โป่งโป่งอยู่หั่นแม่นบ่หั่น
แม่น
โอ้ย ข้อยละบ่ฮู้จักอีหยังดอกตัวนี้ พ่อใหญ่ศรีตายแล้วว่าติ
เออ ไปอยู่ไสมา เขาบ่รู้ข่าวนำเพิ่น
ว้าย บ่ฮู้จักนำอีหลีแล้ว บ่ฮู้จักอีหลีเด้
เออ
โอ้ คนเฮาเนาะ พ่อใหญ่ศรีตายแล้วว่าติ
แม่น
แม่มึงบาดนี้ โอ้ ลาวเป็นหยังจั่งตายล่ะ ลาวเป็นอีหยัง
โอ้ย คนซาบ่ทีบ เจ้าบ่ได้ยิน
อีหยัง เป็นหยัง
ฝนตกริน สีกันว่างเว้น ฟ้าผ่า
ฝนตกริน สีกันยามเว็น ฟ้าผ่า
เออ
แม่ง
พ่อใหญ่ฮีโน่ เจ้าไปย่างไหนว่าหั่น ฟ้าวเข้ามาเลยแม่ เร็วๆ ฝนกำลังสิตกรินน่ะ เข้ามา
แอบฮักก็พอแฮงแล้ว ยังสิมาแอบผัวอีก เห็นใจเอื้อยแหน่ บักหลา